สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยทุกวันเลยนะคะพี่น้องจ๋าพี่น้องทางไกลทางไกล ต่างประเทศทั่วโลกเลยนะคะพี่น้องจ๋าทักทายกันเนาะพี่ใจก็จะพามาสรุป แนวทางห้าลาวนะคะของวันที่สิบสามเนาะเราไปสรุปกันเลยนะคะว่า เข้าตัวไหนบ้างนะคะพี่น้องปังหรือเปล่านะคะ โอเคเรามาสรุปที่ลาวสตาร์ก่อนนะคะพี่น้องจ๋าลาวสตาร์ผลที่ออกแปดสองสามห้าเก้านะคะพี่น้องจ๋า อ่า สองสามนะคะมาในชุดรวมเนาะเข้าที่เด่นสองนะคะ แล้วก็ห้าเก้าเนาะห้าเก้าจะไปอยู่ข้างบนนะพี่น้องตัวจับคู่นะคะ อ่าสองสามนะคะพี่น้อง อ่าสองสามเนาะแล้วก็ห้าเก้า ห้าเก้าจะเป็นตัวคู่จับข้างบนนะคะพี่น้องแล้วก็ส่วนวิ่งรูดวันนี้ไม่เข้านะคะ เด่นวิ่งรูดไม่เข้านะ อ่าต่อไปลาวสามัคคีค่ะพี่น้องลาวสามัคคีผลที่ออกหกสองสี่สามหกนะคะ สองสี่วันนี้สองทำงานดีจังเลยมาอ่าครั้งที่สองนะคะสองสี่เนาะ อ่าสองสี่ เข้าในชุดรวมนะคะส่วนสามหกหกสามนะคะพี่น้องจ๋าเข้าในวิ่งรูดหกตัวแทนของพี่น้องเลขเก้านะคะ ได้รูดหกนะคะพี่น้อง อันได้รูดเนาะ แล้วก็ต่อไปลาว วี ไอ พี ค่ะพี่น้องลาว วี ไอ พี ผลที่ออกเก้าศูนย์สองศูนย์เก้านะคะ อ่าศูนย์สองก็มา มาในเด่นสองมาคู่กันเลยนะคะตัวเด่นนะศูนย์สองนะคะพี่น้อง แล้วก็ศูนย์เก้านะคะพี่น้องศูนย์เก้าก็มาในเด่นศูนย์แล้วก็เข้าวิ่งรูดทั้งสองทั้งเก้านะคะไปจับคู่ที่ศูนย์ทั้งคู่นะคะพี่น้องอันนี้สองเด้งเลยนะคะถ้าเกิดใครเจาะหยิบตัวเจาะไปก็ได้ด้วยตัวเจาะด้วยนะคะพี่น้องจ้ะ อันนี้เก้าศูนย์สองเนาะเก้าศูนย์สอง สามตัวข้างบนเข้านะคะ อันนี้ก็เข้าในชุดรวมเนาะ ก็สามตัวข้างบนนะคะพี่น้องต่อไปลาวสามัคคี วี ไอ พี นะคะ สามัคคี วี ไอ พี ผลที่ออกนะคะพี่น้องจ้ะห้าเจ็ดหกหกห้านะคะ เจ็ดหกก็ไปอยู่ข้างบน อ่ะเจ็ดหกแล้วก็หกห้านะคะพี่น้อง ไปอยู่ชุดข้างบนเนาะ อ้าวไม่ใช่สิเจ็ดสี่ พี่ใจก็มั่วแล้ว เจ็ดสี่ไม่มีนะคะพี่น้อง ห้าเจ็ดสี่ไม่มีค่ะมีแต่หกห้าเนาะมีแต่หกห้าข้างบนนะคะพี่น้องส่วนวิ่งรูดก็หลุดอีกแล้วนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้หลุดไปสองลาวแล้ว นะคะต่อไปลาวสตาร์ วี ไอ พี ค่ะ รอบสุดท้ายนะคะผลที่ออกศูนย์สี่แปดหกหนึ่งนะคะ อันนี้มาทั้งสี่และมาทั้งหกมาเลขพี่น้องทั้งคู่เลยนะคะพี่น้องก็ อ่าก็เข้าวิ่งรูดที่สี่และ หกนะคะพี่น้องก็ส่วนหกก็จะไปจับคู่อยู่ที่หนึ่งหกนะคะเข้าเด่น หนึ่งมาจับคู่ที่หกเนาะ นะคะอันนี้ในชุดรวมตัวกลับนะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะสำหรับสี่แปดก็ได้รูดเนาะพี่น้องจะได้รูด พี่ใจพูดอยู่ประจำนะว่าระวังตัวสีแดงด้วยนะคะระวังตัวสีแดงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าเขาก็มาเพราะพี่ใจพูดให้ฟังอยู่ว่าถ้าเกิดใครจะรูดก็รูดอย่างนี้ รูดอย่างนี้หรือว่ารูดอย่างนี้หรือว่าเอาคู่นี้ก็ได้หรือจะเฉลียงพี่ใจก็พูดอยู่หรือจะเฉลียงก็ได้นะคะพี่น้อง ก็ได้หมดเลยนะคะพี่น้องก็ได้วิ่งรูดเนาะถ้าเกิดใคร หยิบจับชุดบนชุดล่างก็ได้เหมือนกันค่ะได้รูดเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้พี่ใจจะพูดอยู่แล้วว่าสำหรับรูดนะ แต่ถ้าเธอเกิดรอบไหนที่หลุดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องจ๋าตัวเลขมันมีเข้ามีหลุดเนาะไม่มีใครที่จะแบบว่าแม่นทุกรอบแม่นทุก ที่บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์อัดหนักๆไม่มีของพี่ใจจะไม่แบบนั้นค่าได้แล้วพี่ใจมีแต่เตือนว่าถ้าได้รอบหนึ่งสองรอบแล้วถ้าเจอเด้งแล้วหยุดเลยนะคะมันมีทุกวันวันหนึ่งตั้งหลายรอบ เราหยุดไปสักสองหุ้นสามหุ้นแล้วค่อยเล่นต่ออย่างเงี้ยค่ะพี่น้องถ้าเราคิดว่าได้รอบนี้รอบหน้าทุ่มหมดเลยนะคะพี่น้องจ๋า นี่คือคำเตือนจากพี่ใจนะแต่เราไปต่อของวันที่สิบสี่กันเลยจ้ะพี่น้องจ๋าวันที่สิบสี่เนาะก่อนจะไปต่อของวันที่สิบสี่ก็มาฟังคำเตือนนิดนึงทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับชมเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานวันนี้พี่ใจให้เด่นอยู่ที่ สาม สี่ ห้านะคะพี่น้องเลขพี่น้องก็จะคือแปดนะส่วนสี่ก็เป็นเจ็ด สองก็คือห้า อันนี้ก็คือตัวจับคู่นะคะพี่น้อง อ่าวันนี้พี่ใจก็ไม่ได้ให้ใส่ไปให้ที่เก้าด้วยนะอ่าใส่เก้าไปก็ด้วยเพราะเขาจะได้เป็นคู่กันเนาะ ตัวเลขอาจจะดูเยอะนะพี่น้องแต่ตัวตัวเด่นรวมคือสีน้ำเงินนะคะพี่น้อง นะคะตัวเจาะพี่ใจก็วางไว้ให้นะคะพี่น้อง คืออย่างนี้ถ้าถ้าพี่น้อง เอฟ ซี มาใหม่จะงงอันนี้คือถ้าเกิดอ่าจะเอาสาม สี่ต้องเอาสาม เจ็ดไปด้วยเพราะว่าเขาชอบตลปัดกลับกันนะคะพี่น้องจ๋ามันก็ต้องกันไว้หรือแล้วแต่พี่น้องชื่นชอบตัวไหนนะคะหรือจะดู อ่าเด่นก่อนเด่นแต่ละรอบก่อนแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับอ่าชุดชุดเจาะเนาะ หรือว่าอ่าพี่น้องที่ใครเจาะเก่งหรือไปเทียบกับแอดมินท่านอื่นก็สามารถเอาไปเทียบตัวเด่นแล้วก็ไปจับคู่ได้นะคะพี่น้อง อ่าเพราะว่าตัวนี้พี่ใจทำแยกให้ อ่าเน้นรูดทำแยกให้เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านอาจจะไม่ได้เล่นทุก ไม่ได้เล่นทุกทุกรอบเนาะก็อาจจะมาหยิบจับเอารอบที่ตัวเองเคย เคยโชคดีตลอดเคยโชคดีประจำอะไรเงี้ยนะคะก็อาจจะหยิบจับไปเนาะ ก็ตามนี้เลยนะคะพี่น้องส่วนอ่า สีน้ำเงินก็คือตัวหลักแต่ตัวสีแดงก็สำคัญนะตัวสีแดงก็คือเป็นเลขพี่น้องเขาสามารถมาด้วยกันพี่ใจพูดประจำเนาะ พี่น้องสามารถเอาในนี้ไปจับเป็นสามตัวสองตัวได้เลยนะคะพี่น้องถ้าไม่ชอบที่พี่ใจจับให้ เจาะไว้ให้นะคะพี่น้องก็สามารถเลือกเองได้จับเองได้ที่ตัวเองชื่นชอบนะคะพี่น้องเพราะว่าคนเราบางทีชอบไม่เหมือนกันเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ใจก็ฝากไว้กับอีกหนึ่งคลิปนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับ ก่อนออกไปนะคะพี่น้องก็ขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็พี่ใจก็ขอโทษขออภัยที่พี่ใจให้มาหาช้านะพี่ใจพูดเลยว่างานพี่ใจเยอะมากค่ะก็อาจจะไปหาช้าก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่ใจก็พยายามจะทยอยไปหานะคะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดี มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันมีเงินเข้ากระเป๋านะคะเฮงๆตลอดปีสวัสดีค่ะ